อ่ะทักทายสบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวโตดเช่นเคยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝนตกแห้งๆพี่น้อง ป้าโทษพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปก้านกับไม้เพิ่นก็คือสิบ่ได้ไปแล้วพี่น้องแบบนี้เนาะ อ๋อฝนตกแห้งๆ อะไรก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเนาะที่บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งฝนพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงก็ฮู้พี่น้องว่าแห้งซั่นใด บ่าวโตดก็วันนี้สิมาเข้าครัวเด้อพี่น้อง มาเข้าครัวเนาะพี่น้องเนาะมานี่สิมาทำเมนู ผัดผักบุ้งไฟแดงให้ เอฟ ซี ได้ดูนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวโตดก็บ่ได้เข้าโดนเลยพี่น้องเข้าครัวเนาะ ถ้าได้ก็ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆเพราะว่าฝนตกลิ้นพี่น้องเมื่อคืนเลยแหละมื้อนี้น่าจะบ่หยุด ต้องก่อนอื่นเฮาก็สิต้องซอยมะเขือก่อนนะพี่น้อง ซอยพริกกันพี่น้องเลย อ่ะพอแล้วพี่น้องเดี๋ยวเจ็บท้อง ใส่หลายเดี๋ยวเจ็บท้อง อ่ะตัวนี้แม่นเฮาที่ ทุบเอาเด้อพี่น้อง สูตรผู้บ่าวเด้อพี่น้องเด้อย่านบ่ได้เข้าครัวโดนเลยลืมนั่นแหละ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ผักบุ้งพี่น้องเลย เอาเศษเป็นสามท่อนนะพี่น้องเลยเพราะว่าย่านมันยาวโพด เปลี่ยนเมนูเลยพี่น้องเลยกินแต่ซีนแต่ไข่ไรกะ บ่ดีต่อสุขภาพ บ่ดีต่อ เงินนำพี่น้อง <laughs> ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ่ได้นะพี่น้อง บ่ได้กินเมนูนี้นานเลยเด้อพี่น้องนอนนานพอสมควรล่ะ เอาพี่น้องเขาก็ได้ใส่น้ำมันหมูลงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ ให้เห็นมุมไกลๆพี่น้อง แล้วเขาก็จะ ผ่าน้ำมันเดือดก่อน เล็กน้อย ไฟบลุกเลยพี่น้อง บ่ได้เข้าครัวแต่โดนญาติลืมมันแหละ มีแต่ถ้าเพิ่นโยบลงจักหน่อยเดี๋ยวพี่น้องเฮาสิได้ทำการปรุงเนาะ โอเคพี่น้องสิได้ทำการปรุงเด้อพี่น้องบัดนี้ หมักนัวใส่นัวพี่น้อง แต่รสดีเด้อพี่น้องหน่อยหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาพี่น้องเอ้ยก็ใช้ได้อยู่เนาะพอได้กินพี่น้อง พอแซ่บๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้องกินนำกัน อ่าพี่น้องหน้าตาก็น่ากินอยู่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ผู้บ่าวกินคนเดียวเลยเด้อพี่น้อง กินคนเดียวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันพี่น้องแซ่บๆบาทเดียว อ่ะพี่น้องบ่โตดก็บ่เห็นขากล้องเด้อพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดอะไรพี่น้องเอ้ย ก็จำเป็นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะได้ก็กินเดี๋ยวนี้เลย มามาพี่น้องบ่ยาก กินกับผู้บ่าวเด้อพี่น้องเด้อ ต้องมีหยังมากมายพี่น้อง เปลี่ยนเมนูพี่น้องเอ้ย กินแต่เมนูเก่าๆ อืม สุดยอดพี่น้องฝีมือตัวเอง อืม มันตั้งแบบแบบนอนบ่ได้เด้อพี่น้องระยะใกล้เนาะจำเป็นเนาะก็เลยหมุนเอาเลย มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> แซ่บบาทเดียวพ้นหากระเซาตกพี่น้องเอ้ย อืม <coughs> เค็มนิดหนึ่งพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้อง โฆษณากะห้ากะสิเข้าพี่น้องเอ้ย แต่กะ ยังรออีก รอเพิ่นตรวจสอบพี่น้องเอ้ยเพื่อเพื่อสิได้เข้าโฆษณาเนาะ หากะจะผ่าน อืม อ่าโอเคพี่น้องสำหรับคลิปบ่าวโตดก็ขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ยได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะฝากติดตามช่อง บ่าวโตด Channel เด้อพี่น้องเด้อบ่าวโตด Channel ฉัน <laughs> บ่าวโตด บ่าวโตดเชโน Channel เด้อพี่น้องฝากติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ช่องเก่าก็ยังการดำเนินอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่ได้พี่น้อง ก็ ได้ก็ฝากติดตามช่องใหม่ไปก่อนพี่น้อง ช่องเก่าแม่นบ่ฮู้พี่น้อง ยังบ่ฮู้สาเหตุว่าสิเข้าได้บ่ เอาในรายการลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง ในรายการทนเบิ่งนำกันพี่น้องมันผิดหัวผิดหางกันเนาะ บ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ